สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
รายการปันแปมโชว์นะคะ
โชว์นะคะ
วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่
โครงการออมเพื่อให้ค่ะ
ออมเพื่อให้ตามรอยพ่อ
ตามรอยพ่อ ซึ่งโครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์อะไรทราบไหมเอ่ย
ไม่
เพื่อ
เพื่อ
ให้เรารู้จักการออม
ออม
ตามรอย
ของ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ
กา
ซึ่งเงินที่ได้จากการออม เราก็นำไปบริจาค และ
แล้วก็ได้อันนี้มา
ได้ของที่ระลึกมา ของที่ระลึกนี้มีความหมายนะคะ 3 ชิ้นนี้ของปันปันเป็นอะไรคะชิ้นนี้
คือ ของมันเป็นวอกกี้ทอกกี้ที่ในหลวงใช้ค่ะ
ใช่ ใช่ คือ 3 ชิ้นนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ในหลวงทรงใช้ตลอดเวลาเมื่อมีการทรงงาน เรามาแกะให้เพื่อนๆดูไหมว่า
เราจะมาแกะของพี่ปันปันเป็นอันแรกก่อนเดี๋ยวหนู
ใช่หน้าตาเป็นอย่างนี้
หนูแกะอ่ะ
มันจะมีหัววอกกี้ทอกกี้พอมันใส่ไม่พอมันจะใส่ไปตรงนี้นะคะน้องๆก็หยิบขึ้นมาเลย
เดี๋ยวรอก่อน นี่นะคะ ในกล่องนี่
หยิบขึ้นมาเลย
ใช่ออกมาดูสิคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้
ถอดออกจากอันนี้ได้ไหมแม่
ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องประกอบเสาอากาศเข้าไปก่อน นี่เหมือนจริงมากเลยนะคะ นี่ walkie talkie นี้นะคะ ในการที่ติดต่อสื่อสารกันระหว่างเดินทาง ในสมัยก่อนเนี่ย เรายังไม่มีโทรศัพท์มือถือ สิ่งที่ใช้ติดต่อสื่อสารกับคณะทำงานได้ก็คือต้องเป็น walkie talkie เท่านั้น สามารถติดต่อสื่อสารกัน ในกลุ่มในคณะเพื่อเดินทางนะคะ นี่นะคะดูรูปแบบนะคะ เหมือนจริงมากเลยค่ะ มีปุ่มปรับ เสียง
ใช่ มีปุ่มที่ต้องกดแล้ว
ดังเสียงเบา มี ปุ่มหมุนปรับคลื่นสัญญาณ มีปุ่มกด แล้วก็
เหมือนจริงมาก
มีที่หยอดเหรียญตรงนี้
เหมือนคือ
ซึ่งเป็นกระปุกออมสินจริงๆนี่ไง
ซึ่งเป็น ใช่เป็นกระปุกออมสิน
ที่ก้นมันก็จะ มีเป็นฝาเป
อ๋อิ
ด
ฝาเปิดเอาเงินออกมาค่ะ
ใช่ แล้วสิ่งที่เขียนไว้ตรงนี้ก็คือ เป็นชื่อของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ
แม่ขอ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ชิ้นต่อไปเป็นของแปมแปมค่ะ แปมแปมแกะให้เพื่อนดูสิเอาออกมาค่ะ
อลู
ดูสิไหนดู
อลู
นี่เป็นกล้องถ่ายรูปนะคะ
สวยมากๆ
ซึ่งกล้องถ่ายรูปรูปร่างแบบนี้ เด็กๆอาจจะไม่คุ้นตา เพราะว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปแบบใช้ฟิล์มใช่ค่ะ
ใช่ มันเป็น
อันนี้เป็นกล้องที่ ใช้ทรงงานได้จริงๆ ใช่ไหมคะ แปมแปมไหนลองถ่ายดูสิคะ ถ่ายได้จริงไหม
ถ่ายยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะเวลาในหลวงไปที่
ใช่
<coughs> ตามเขาตามป่าก็ต้องเก็บภาพไว้ว่าภาพตรงนี้เนี่ยมีภูมิประเทศตรงนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเพื่อบันทึกภาพกลับมา
และจะได้ช่วยได้
ใช่ถูกต้อง
ใช่เหมือนนักสืบ
จะ
เลย
เลย
ได้ กลับไปหาข้อมูลแล้วก็มาช่วย บนนั้นอีก
ใช่ ท่านต้องเก็บบันทึกภาพไว้ทุกจุดเลยอย่างละเอียดเลย เพราะฉะนั้นภาพทุกภาพที่ท่านถ่ายไว้เนี่ยจะใช้ประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ นี่นะคะ อ้าวดูให้ดูข้างหลังซิมีเขียนที่ระลึกเหมือนกัน นี่เห็นไหมมีสัญลักษณ์
ที่ระลึก
ชิ้นสุดท้าย
ใส่เข้าไปจ้ะ
ของแม่
ของแม่ เป็นรถนะคะ เรามาดูกันสิแล้วรถทั้งคันถูกจำลองย่อส่วนลงมา ดูสิ รถทั้งคันเลยนะ ที่หยอดเหรียญจะอยู่ด้านหลังของรถ เห็นไหมคะ
ที่หยอดเหรียญมันอยู่ด้านหลังหมดเลยเพราะจะได้ไม่เกะกะ
ใช่ จะได้ไม่เกะกะ จะได้ดูภาพที่เห็นด้านหน้าก็จะได้เห็นภาพเต็มๆ
สวยงาม
ใช่ สวยงาม เป็นรถจิ๊บเพราะว่ารถจิ๊บเนี่ย
รถจี๊ปอะมันมีความพิเศษ
ใช่
ที่จะขับขึ้นภูเขาไปได้
ถูกต้องพิเศษตรงที่
อ๋อไม่นาน
ในหลวงทรงขับเองด้วยพระองค์เองด้วยนะ เวลาขึ้นไปบนเขาอ่ะ ของ3ชิ้นนี้ รวบรวมเงินทุนเพื่อนำไปสร้างอาคารนวมินทร์บพิตร 84 พรรษา อาคารศูนย์การแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งเป็นอาคารหลังสุดท้ายที่ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูเนี่ยทั้งสองคนในช่วงที่โตมาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ ทราบข่าวของในหลวงรัชกาลที่ 9 สักเท่าไหร่ แต่จากกิจกรรมเนี้ยเราก็ได้ข้อคิดได้หลักชีวิตพอเพียงค่ะ
เขาคิดดี
นอกจากเรื่องความพอเพียงแล้ว เรายังเรียนรู้เรื่องการออม
ให้ การออมการให้
ใช่การออมและการให้ เพราะโครงการนี้ก็บอกอยู่แล้วว่า ออมเพื่อให้
เพื่อ หา
ตามรอยพ่อ
ตามรอย
เราออมเพื่อแบ่งปัน นะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอติดตามในคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้เรา3คนก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ